สำนักงานเขตจอมทองเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร มุ่งมั่นปฏิบัติงานในการให้บริการที่เป็นเลิศ และดูแลทุกสุขของประชาชน สำนักงานเขตจอมทองตั้งอยู่เลขที่ สามสิบแปด ถนนพระรามที่สอง ซอยสาม แขวงบางมด เขตจอมทอง มีระบบการขนส่งสาธารณะที่สามารถเดินทางเข้ามาติดต่อราชการที่สำนักงานเขตได้อย่างสะดวก เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยไม่หยุดพักเที่ยง นอกจากนี้ให้บริการทะเบียนราษฎรและทะเบียนบัตรประชาชนในวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และเปิดให้บริการรับแจ้งเกิดและแจ้งตายในวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา มีการออกแบบป้ายและสัญลักษณ์ บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีการกำหนดเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ โดยจัดให้มีป้ายผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงบริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติราชการ จัดทำเครื่องหมายเพื่อเป็นจุดสังเกต สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ในจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ เช่น ป้ายเตือน หรือสัญลักษณ์บริเวณทางต่างระดับ ทางลาดชัน สถานที่ให้บริการมีแสงสว่างเพียงพอ เพื่อป้องกันอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ จัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น จุดบริการน้ำดื่มฟรี เก้าอี้พักคอย และบริการรถเข็นวีลแชร์ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะอย่างเพียงพอ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น มีการจัดให้มีระบบคิว เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดคัดกรอง จุดประชาสัมพันธ์ อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ ในการตรวจเอกสารและกดบัตรคิว มีเครื่องประเมินความพึงพอใจแบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ จุดให้บริการที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ สำนักงานเขตจอมทองเป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด โดยไม่จัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนที่มารับบริการ โดยดำเนินการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และพัฒนาสวน สิบห้า นาทีภายในสำนักงานเขต สำนักงานเขตจอมทอง ออกแบบอาคารและสถานที่ รวมทั้งอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยกเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิด Universal Design อาทิ ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์ รวมทั้งป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ห้องน้ำและประตูสำหรับคนพิการ และมีการออกแบบปุ่มกดขอความช่วยเหลือสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ มีการส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะภายในหน่วยงาน เพื่อนำไปรีไซเคิลและนำไปใช้ประโยชน์ตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์ หรือ Zero Waste มีการจัดกิจกรรมเพื่อจัดการขยะอย่างยั่งยืน อาทิ โครงการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล เพื่อให้เกิดการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะ เพื่อแปรรูปขยะรีไซเคิลมาเป็นของใช้ มีการจัดกิจกรรมภายในหน่วยงานด้านการลดใช้พลังงาน อาทิ กิจกรรมสร้างความตระหนักในการใช้น้ำและไฟฟ้า การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และร่วมรณรงค์ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้จากเชื้อเพลิงชนิดต่างๆ เช่น กิจกรรมตรวจวัดมลพิษรถยนต์ราชการ และกิจกรรม Bangkok Car Free สองพันยี่สิบสี่ มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงาน สาม ประเภท ได้แก่ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ และงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีแผนผังแสดงขั้นตอนและระยะเวลาในการให้บริการที่ชัดเจน มีคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ประกอบด้วย คู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ครบทั้ง สิบ ฝ่าย คู่มือคำถามคำตอบหรือ เอฟ เอ คิว และคู่มือสำหรับใช้งานระบบ Traffy Fondue โดยปรับปรุงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน สามารถสืบค้นได้ง่าย ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขต มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ผ่านระบบศูนย์รับคำขออนุญาตของกรุงเทพมหานคร บี เอ็ม เอ โอ เอส เอส ซึ่งเป็นการให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ตั้งแต่การยื่นคำขออนุญาต การจ่ายค่าธรรมเนียม การติดตามสถานะ ไปจนถึงการออกใบอนุญาต มีการกำหนดช่องทางการรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ และสร้างความเข้าใจกับประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ รวมถึงมีระบบการติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน มีช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา และการรับเรื่องร้องเรียน แปด ช่องทาง ประกอบด้วย อีเมล โทรศัพท์ จดหมาย ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่หน่วยงาน ระบบ Traffy Fondue เว็บไซต์สำนักงานเขต เฟซบุ๊ก สำนักงานเขต และระบบศูนย์รับคำขออนุญาตของกรุงเทพมหานคร บี เอ็ม เอ โอ เอส เอส มีการจัดทำแผนและแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อสามารถติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างชัดเจน มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอก และเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เช่น ฝ่ายเทศกิจ บูรณาการร่วมกับกรมการขนส่งทางบก เพื่อตรวจสอบฐานข้อมูลผู้กระทำความผิด ตามพรบรักษาความสะอาด สำนักงานเขตจอมทอง ดำเนินการจ้างเหมาปรับปรุงระบบโทรศัพท์ เพื่อให้การบริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการจัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่อง กรณีเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินต่างๆ และมีการฝึกซ้อมแผนปีละหนึ่งครั้ง สำนักงานเขตจอมทอง สนับสนุนเจ้าหน้าที่เข้ารับการอบรมเพิ่มศักยภาพและทักษะในการให้บริการ เช่น ร่วมโครงการทูตสื่อสารเมืองกรุงเทพมหานคร โดยจากการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ มีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้า มีระบบการบริการออนไลน์ โดยเจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนด อาทิเช่น ช่องทาง เฟซบุ๊ก ของสำนักงานเขต จะมีการตอบกลับภายในหนึ่งชั่วโมง มีการกำหนดนโยบายและแนวทางปฏิบัติ มาตรฐาน และคุณภาพเกี่ยวกับความมั่นคงข้อมูลกรุงเทพมหานคร เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และภัยคุกคามไซเบอร์ รวมทั้งในการเข้าสู่การปฏิบัติงาน ต้องมีการกำหนดสิทธิ์และรหัสผ่านในการเข้าใช้งานของเจ้าหน้าที่ มีการดำเนินการเก็บข้อมูลความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ สอง วิธีได้แก่ หน่วยงานจัดเก็บข้อมูลเอง และ สอง จัดเก็บข้อมูลโดย Third Party โดยขนาดของกลุ่มตัวอย่างมีความครอบคลุมและเพียงพอ ซึ่งมีผลความพึงพอใจของประชาชนอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกหก สำนักงานเขตจอมทองมีช่องทางที่หลากหลายในการให้บริการประชาชน โดยสามารถติดต่อราชการด้วยตนเองได้ที่ศูนย์ราชการสะดวก บริเวณชั้นหนึ่ง หรือทางช่องทางออนไลน์อื่นๆ เช่น ระบบ บี เอ็ม เอ โอ เอส เอส บี เอ็ม เอ Tag และระบบ Traffy Fondue และมีการให้บริการเชิงรุกตามความเหมาะสม ปัจจุบันมีประชาชนใช้บริการยื่นคำขอผ่าน บี เอ็ม เอ โอ เอส เอส สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ แปดร้อยสิบเอ็ดจุดสี่สี่ อ้างอิงตามสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ใช้บริการ ห้าร้อยสี่สิบสอง คน ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ใช้บริการ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ คน นอกจากนี้ สำนักงานเขตจอมทอง ยังได้นำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในการบริการประชาชนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยมีระบบการติดตามสถานะการให้บริการ ระบบการร้องเรียนออนไลน์ ระบบยื่นคำขอออนไลน์ ระบบออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และระบบชำระเงินออนไลน์ สำนักงานเขตจอมทอง มุ่งมั่นและพัฒนาการให้บริการประชาชนให้เกิดความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก และวิสัยทัศน์ขององค์กร จอมทองใส่ใจบริการ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพันธุกรรมพืช ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน